ค่ะ
เอาอย่างอยู่กันที่เรื่องปลูกป่านะครับมาไปกันที่จังหวัดชุมพรกันบ้างนี่ก็มีกิจกรรมเหมือนกันโดยจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินนะครับโดยมีการปลูกต้นทองอุไรนะครับดอกสวยทีเดียวนะ
ค่ะ
ว่าหกร้อยต้นตามแนวทางริมทางรถไฟครับ
อืม ค่ะ
โดยกิจกรรมนี้นะครับนายชนนรินทร์เกือส้มนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านก็ได้เป็นประธานนำจิตอาสานะครับมาร่วมกิจกรรมรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินนะครับจังหวัดชุมพรหนึ่งในวันต้นไม้แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยมีจิตอาสาพระราชทานหัวหน้าส่วนราชการและก็ข้าราชการทุกภาคส่วน
ค่ะ
นะครับก็มารวมกันนะครับปลูกต้นทองอุไรหกร้อยต้น
ค่ะ
ตามแนวทางริมทางรถไฟนะครับบริเวณสะพานหน้าวัดสามแก้วไปจนถึงหน้าศาลากลางจังหวัดชุมพรระยะทางเนี่ยประมาณหนึ่งโลเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะทั้งนี้ค่ะทางคณะรัฐมนตรีนะก็ได้มีการอนุมัติค่ะมีมติอนุมัติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดมกราคม
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กับ สามสิบสาม ปีมาแล้วนะ บอกว่าให้วันวิสาขบูชาของทุกปีค่ะ
ครับ
เป็นวันต้นไม้ประจำชาติประจำปีของชาติค่ะและก็มีหน่วยงานนะคะหลายๆหน่วยงานเลยที่ว่าทยอยจัดกิจกรรมไม่ได้จำเป็นว่าต้องปลูกวันนั้นวันเดียวนะสะดวกกับวันไหนก็ปลูกกับวันไหนวันนั้นเลยนะคะ
ครับ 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 ครับ
มาจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็ยังปลูกกันตามความสะดวกของแต่ละหน่วยงานค่ะ
ครับปลูกกันได้ทั้งปีนะครับปลูกมากว่าหนึ่งวันก็ได้นะครับนะปลูกกันมากๆเป็นโป๊ตให้คนนะครับในโลกนะครับเพิ่มอากาศที่สมบูรณ์บริสุทธิ์
อ่า ค่ะ ปลูกแล้วดูแลกันกันนะ บางคนปลูกตึงไม่ได้หั่นเลยไม่ได้ไปรดน้ำกันเลย
ครับผม อ๋อบางคนก็ปลูกแล้วก็ยกมือไหว้เทวดาเออรดน้ำให้กันเว้อ
แลกันเว้อว่ะ
ไม่เพื่อว่างนี้คนตกบ่อยนะ
ค่ะ
ครับ